ท่านทั้งหลาย ความสุขของท่านเป็นแบบไหนกัน ธรรมะสวัสดีทุกๆท่าน ในวันนี้อยากจะมาชวนพูดคุยถึงเรื่องความสุขกัน เมื่อพูดถึงเรื่องความสุขแล้ว เชื่อว่าหลายๆคนก็คงจะมีนิยามความสุขที่แตกต่างกันไป แต่มันน่าแปลกตรงที่ว่าเมื่อเรามีความสุขแล้ว เราก็พยายามจะเอาความสุขที่เราเป็นเนี่ย ไปสอนไปแนะนำให้คนอื่น เพื่อจะมีความสุขในแบบของเรา ในวันนี้มีเรื่องราวเรื่องหนึ่งจะมาเล่าให้ฟัง มีนักธุรกิจคนหนึ่ง เขาได้เดินทางไปพบลูกค้าและหลังจากนั้นเนี่ยเขาได้เดินทางกลับบ้าน แล้วก็ไปเจอกับชายหาด เขารู้สึกพอใจกับชายหาดนั้นมั่ง ก็เลยลงจากรถ แล้วก็เดินกินลมชมวิว ดื่มด่ำบรรยากาศ ในระหว่างนั้นเขาก็ไปพบกับ คุณลุงคนหนึ่งกำลังนั่งตกปลาอยู่ เขาก็เลยเดินเข้าไปหาคุณลุงคนนั้น แล้วก็บอกคุณลุงว่า คุณลุงตกปลาอยู่อ่ะใช้เบ็ดแค่คันเดียวเนี่ย มันจะพออะไร ใช้เบ็ดหลายๆคันสิ จะได้ปลาเยอะๆ คุณลุงก็ถามตอบว่า แล้วได้ปลาเยอะๆ เอาไปทำอะไร นักธุรกิจก็ตอบไปว่า ก็เอาไปขาย ขายเสร็จแล้ว ก็เอาเงินมา ซื้อเรือ แล้วเอาเรือเนี่ยออกไปจับปลาเพิ่ม พอได้เงินเพิ่มก็เอามาสร้างโรงงาน พอสร้างโรงงานเสร็จปุ๊บ ก็เอาปลามาแปรรูป พอแปรรูปเสร็จปุ๊บ ก็เอาไป ขายต่ออีก เมื่อได้เงินมาเยอะๆเนี่ย เราก็รวยขึ้น เมื่อรวยขึ้น เราอยากจะทำอะไรก็ได้ที่เรามีความสุข แล้วคุณลุงก็ตอบเบาๆกลับไปว่า ก็สิ่งที่ฉันทำอยู่นี่ไงก็คือความสุขแล้ว ในเรื่องนี้เนี่ยทำให้เราได้เห็นชัดว่าในโลกนี้ มันจะมีคนอยู่สองประเภทก็คือคนที่พยายามทำทุกสิ่งทุกอย่าง เพื่อให้ตัวเองมีความสุข กับอีกคนประเภทหนึ่งก็คือคนที่มีความสุขอยู่ตรงหน้า ในพุทธศาสนานั้น ได้สอนเรื่องความสุขเนี่ยแบ่งไว้เป็นสองอย่างก็คือ กายิกสุขก็คือสุขจากการแอบอิงอามิสก็คือการแสวงหาสิ่งต่างๆได้มาเพื่อความสุข อีกประเภทหนึ่งก็คือเจตสิกสุข สุขก็คือการเกิดจากการยินดีพอใจกับสิ่งที่เรามีที่เราเป็นที่อยู่ตรงหน้าก็มีความสุขได้แล้ว ท่านทั้งหลาย ความสุขของท่านเป็นแบบไหนกัน ลองคอมเมนต์ลงมาข้างล่างนี้เพื่อมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกัน และในท้ายที่สุดนี้ก็ขออำนวยอวยพรให้ทุกท่านมีความสุข ธรรมะรักษาเทวดาคุ้มครองทุกๆคน ขออำนวยอวยพร